สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวนิชกุลสาบำรุง
ดิฉันนางสาวพิมชนกคุ้มจันทึกค่ะ
กับผมนายสหรัฐศรีสร้อยครับ
วันนี้จะมานำเสนอผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องทองม้วนคีโตค่ะ
อุปกรณ์ในการทำทองม้วนคีโต หนึ่ง ไม้หมุนทองม้วน สอง เครื่องทำทองม้วนไฟฟ้าเชฟรอน สาม ถาด สี่ ช้อน ห้า ที่ตีแป้ง หก กะละมัง เจ็ด ถ้วยส่วนผสม
วัตถุดิบในการทำแป้งขนมทองม้วน แป้ง สองร้อย กรัม น้ำตาลหญ้าหวาน สี่สิบ กรัม งาดำ สามสิบ กรัม น้ำกะทิ สองร้อย มิลลิลิตร น้ำมันมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เม็ดอัลมอนด์ สามสิบ กรัม ไข่ไก่ หนึ่งฟองค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการ จะเป็นการตีแป้งขนมทองม้วนคีโตนะคะ หนึ่ง นำไข่ไก่มาตอก มาตอกใส่กับแป้งกล้วยน้ำว้าที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใช้ที่ตีแป้งนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็อันดับที่สามใส่น้ำตาลหญ้าหวานลงไปค่ะ สี่ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่กะทิให้พอประมาณก่อนนะคะ แล้วก็คนจนกว่าจะเข้ากันค่ะ เราจะคนให้เข้าจนกว่าจะเข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่งาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่เม็ดอัลมอนด์ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนี้เราก็จะได้แป้ง ขนมทองม้วนคีโตแล้วค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการนำแป้งทองม้วนมาหยอดใส่แม่พิมพ์ทองม้วน ขั้นตอนที่หนึ่ง นำน้ำมันมะพร้าว มาทาลงบน แม่พิมพ์ทองม้วน เพื่อไม่ให้แป้งทองม้วนติดกับแม่พิมพ์นะครับ ครับลำดับที่สอง จะเป็นการหยอดแป้ง ลงในแม่พิมพ์ทองม้วน จำนวนหนึ่งช้อนครับ แล้วเกลี่ยให้แป้งบางๆครับ ลำดับที่สาม ปิดฝาแม่พิมพ์ทองม้วนครับ พอได้เวลาประมาณหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเปิดฝาแม่พิมพ์ทองม้วนเพื่อมาม้วนแป้งทองม้วนครับ พอเราม้วนเสร็จแล้วนะครับ เรานำทองม้วนที่เราม้วนแล้ว มาวางพักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ เพื่อให้ทองม้วนเย็นและอยู่ตัวครับ
ลำดับต่อไปนี้นะครับ จะนำทองม้วนที่เย็นและกรอบได้ที่แล้วนำมาใส่บรรจุภัณฑ์ ดังนี้นะครับ เมื่อเรานำขนมทองม้วนใส่ในบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว จะทำการปิดฝาและติดฉลากครับ เมื่อเราบรรจุภัณฑ์ ขนมทองม้วนคีโตเสร็จแล้ว เราสามารถไปเป็นของฝากสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ครับ